คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมา พบพ้อ
หน้าเขาใกล้ก็ดีอีกอะโลก
เคยผิดหวังกับคำว่าฮัก
น่ะลบตาดิ
เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันกะท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พ้อกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พ้อกันแล้วขอให้อยู่จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร
โอ้
หน้าผากชนกันมาดิหน้าผากชนกัน หน้าผากชนกันพอดติล่าโอ้ยสรุปผู้ใดแพ้พี่น้องบาดเนี้ยจักผู้ใดแพ้ไผชนะ
ไอ้ย่า
อ่ะสรุปมากก็ดูเนี่ยอภิมาศเขาเขินเขินเหมือนสุกคนนั่นแหละ
โอ้ ยเขินเขินพี่น้องป้านคนดูไม่ลดเลยอ่ะ
ประมาณนี้ ถึงไปนานเนี่ยนะ เนี่ย
ใช่อ่ะทุกคนไปสั่งสินค้ากันต่อค่ะว่ะ
อันนี้ค้านะ490เอง490 11ชิ้น
ฮัลโหลเหลืออยู่40ตะกร้าประมาณ40 ตะกร้า
อ๋อเหลือ 40ตะกร้านะครับ
40ตะกร้าสุดท้ายค่ะ40ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
เหลือน้อยมาก เหลือน้อยอะไรเหลือน้อยเลยนะ หรือที่ผมแพ้เนี่ย
40ของแท้
เมดแล้วก็คือเมดนะ
40ของแท้เลยทุกคน
หมดแล้วก็คือโซเอาเลยแล้วก็ของก็คือขาดสต็อก
เขาบอกว่าคนดูแพ้ธัญญาแพ้มาสั่นว่าเขาว่า
คนดูก็แพ้ธัญญาก็แพ้อาโรชนะคนเดียว
อาโลชนะ
โอ้จะข่อยกับแพ้เนาะพี่น้องหล่อละลายอ่ะแบบน่ารักมาก
เออหล่อละลาย
เอาไปยังมันจะค่อยได้ไปกดเหรียญมือเนี่ยเอาออกแน่จากแตบเนี่ย
พี่กอบหนูได้ผู้บ่าวตาหักบ่
เชียร์คนซื้อ
พี่กอบ confirm พี่กอบตัดสุดท้ายแล้ว
อุ้ย
ตัดสุดท้ายแล้ว
ตัดชุดเพื่อไปขาเจ้าสาวเนาะเฮา
จังไรก็แล้วแต่มือน่ะมือน่ะอาจจะย้อมเด้มือนั้นอาจจะย้อมเด้พี่บอลลูนย้อมย้อมย้อม
เออ ต้องยอมเต้ต้องยอมเฮาต้องยอมเด้
สั่งไม่ได้ค่ะเอาเป็นอะไรสั่งไม่ได้
มันเบิดละตีเฮ้ยจังใดมันบ่เบิดได้ล่ะมันเหลืออยู่30ก็เซตอยู่
เหลือ30กว่าเซต
โอ้ละ 30
อ่ะทุกคนค่ะ
37 เซตสุดท้าย
37เซตสุดท้ายนะครับ
ย้ำโปรโมชั่นนะคะย้ำโปรโมชั่นอย่างเดียวสรรพคุณก็ต้องเว้าถึงเพราะว่ามันเป็นครีมที่แบบ
ไฮโซชูไทยแลนด์น้ำแน่โซชูไทยแลนด์น้ำแน่
เอาชูอะไรครับ
โซชูไทยแลนด์มันเป็นครีมที่แบบว่ามันไม่ใช่ครีมกระแสนะคะเขาอยู่มา10 ปีแล้วแล้วทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าโซชูคือแบรนด์ครีมอะไรโลชั่นอะไรแล้วก็ดังแค่ไหนนะคะทุกคนเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวหมดนี้ ให้ย่าร้องเพลงใหม่ฟัง
วันนี้ย้ำแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวเลยใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วหรือใครที่ไม่รู้ว่าโลชั่นคือโลชั่นโซชูคืออะไรวันนี้ก็ซื้อไปได้เลยเพราะว่าวันนี้เขา F กันไปแบบหลายตะกร้ามากๆเป็นการ confirm เลยว่าโลชั่นของเขาดีจริงๆนะคะวันนี้ในราคา490 บาทได้ทั้งหมด11 ชิ้น ถามว่าแต่ก่อนมีราคานี้ไหมไม่มีนะคะ หนูบอกเลยว่า8 ปีเอ้ย5 ปีที่แล้วที่หนูใช้อ่ะทุกคนราคาขวดละ390คือขวดละ390มิลลิตัวแทนขาย390มิลลิหนูบ่ได้เว้าเล่นแล้วเนี่ยเขาเอามาลดราคา 490 ได้ทั้งหมดนี้เป็นโปรโมชั่น 4.4
ปกติกล้องหนึ่งราคาเท่าไหร่
390
ปกติยัง 390ละ
ใช่
เออ แล้วบัดที่นี่
แล้วของใหม่ทั้งล็อตนะ แต่ว่า
คืนอีก100เดียวได้11เซ็ต
โลชั่นล็อตใหม่ สบู่ล็อตใหม่ โลชั่นผลิตเดือนมกรากุมภามีนาผลิต
เพิ่ม
3 เดือนนี้นะ ส่วนตัว สบู่นะคะ ผลิตเดือนมีนาคมวันที่ 19 ตัวนี้ผลิตเสร็จวันที่ 30 มีนา ส่วนเจลนะคะ เป็นล็อตปัจจุบันหมดอายุเดือน 9 10 11 12 มีอายุเกือบ 1 ปีค่ะ
ค่ะ
ทั้งเซ็ตเลยค่ะ
แล้วก็ทุกคนค่ะสครับนะคะสครับเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้นะคะ พี่ก๊อฟ confirm เราสองคนเป็นพรีเซนเตอร์เรียบร้อย
เหลือ 27 ตะกร้านะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆโอ้โห
ขอบคุณค่ะที่เลือกแบรนด์โซชูนะคะ
แบบเป็นเกียรติมากๆค่ะ
เหลือ 27ตะกร้า
27 ตะกร้าสุดท้ายโซชูไทยแลนด์สู้เขาค่ะ
โอ้โหอาโลดูตะกร้าเองเลยนะ คอมวางอยู่ข้างเรานะคะทุกคนอาโลดูตะกร้าเอง
แม่น
ทุกคนค่ะตัวนี้ราคา 390 บาทนะคะ วันนี้ลดให้ 150 บาท แต่ว่าถ้าซื้อเซ็ต490 ที่เหลืออยู่ 20 ตะกร้านี้ตัวนี้ให้ฟรี
25ละ
25 ตะกร้าสุดท้าย
เหลือ 25
เหลือ 25 ตะกร้าสุดท้ายค่ะ
เย้ เหลือ 25 แล้ว
ตุนได้ตุน
เดี๋ยว ให้ย่าร้องเพลงใหม่ให้ฟังยี่เหลือ25ตะกร้า
เพลงอะไรคะ
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลง
มา
เพลงใหม่
อ๋อยังไม่ได้ปล่อย
คือดาวแล้ว
ยังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าเป็นเพลงแบบซิงเกิลใหม่เลย
อ๋อ
เดี๋ยวจะร้องให้ฟังตอนท้าย
เหรอโอเคอย่าลืมบอกพี่ก๊อฟให้แชร์ให้นะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรักแช่กับศิลปินบางหลายคนเจ้านะ
ค่ะไม่ก็คือแบบว่าเราสายฮิปฮอปไง
เออ
ถ้าทองซาวได้
เราบอกว่าเราเป็นสายฮิปฮอปแต่ว่าย้ำเราไล่สินค้าเราจ้างหมอลำมาไล่จ้าง
ถ้าทองเศร้าอ่ะ
จ้า
กันลูกทุ่งอินดี้มาไล่เบิร์ดทุกคนเลย
คือไม่เข้าใจว่าทำไมแบบว่า น้องธัญญาน้องเนสกาแฟน้องก้อยชาลินีแม่ผู้ใหญ่หรือแม่ว่าคนมีชื่อเสียงที่แบบว่า ทำไมใช้แบรนด์โซชูก็ยังงงมันเกิดจากอะไรอะทำ
มันเกิดจากว่ารู้ว่ะพี่กอบ
ว่ารู้วะ
ตอนแรกก็คือแบบมันก็ใส่ดีนั่นแหละแล้วก็ตอนแรกคือเอาแรกๆเลยนะคือพูดตามตรงคือ
เออ
ตอนแรกเขาก็เป็นครีมกระแสมาก่อน
อืม
พอเป็นครีมกระแสเสร็จปุ๊บถ้าเป็นกระแสแล้วมันใช้ไม่ดีมันก็ไม่มีใครใช้ยาวหรอก
เหลือ 19ตะกร้า
โอ้ย 19ตะกร้า
เออแต่ทีนี้ พอเป็นกระแสปุ๊บแล้วมันใช้ดีไงมันใช้ดีทีนี้เขาก็อยู่มายาวๆเราก็รู้คุณภาพอยู่แล้วว่าเขาดียังไงนะคะ
อืม อืมใช่ โอ้โซชูผลิตโดยแพทย์สะอาดแลบไม่ต้องห่วงยืนหนึ่งค่ะจริง
ใช่ไม่อันตรายแน่นอนนะคะทุกคนสารเขาแบบว่าเป็นสารที่ปลอดภัยไม่ได้ใส่ส่วนผสมของสารอันตรายใดๆเลย
แม่ เราเห็นมา 10 ปีแล้ว
ๆวันที่1ที่ผ่านมา1 เมษาที่ผ่านมาพี่กูรูหม่องเภสัชกรเกี่ยวกับด้านวิตามินผิวเพิ่งมารีวิวให้
ค่ะ อืม
คือเขาแบบกล้ารีวิวเขาบอกว่าเห็นสารสกัดแล้วเขาบอกว่าโอ้โห
นั่นนุ่นมาดู
ยอมเลย
สวัสดีน้องนันนุ่นนะจ๊ะพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะน้องสาว
อ๋อพรุ่งนี้ไปขอนแก่นไปหาน้องนานุ่นเหรอโอ้ยฝากหอมแก้มด้วยนะ
ทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่หนูไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็
เหลือ 16 ตะกร้านะ
อ๋อ
ร้องเพลงเสร็จ6 โมงแล้วก็เดี๋ยวไปหาน้องนานุ่นต่อ
16เหลือ16 ตะกร้า
เหรอ
ใช่พอน้องนานุ่นจะชอบมอมเหล้าขาวพวกหนู
เหรอ
เหลือ16ตะกร้านะครับเนี่ย
สวัสดีนะคะน้องนานุ่นสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟก็เป็น FC น้องนะ
สวัสดีค่ะ
490ได้11ชิ้น
490 ได้ 11 ชิ้นมีแค่วันนี้วันเดียวแล้วแถมครับวันนี้วันเดียวนะจ๊ะ
โอ้ย อาโล เหลือกี่ตะกร้าแล้วเขียนว่าโลด้วยนะโอ้ยจะหมดแล้วจะ
เหลือ 15
15ตะกร้าสุดท้ายใครได้ไปโคตรโชคดีแล้วก็สินค้าก็จะโซเอาไปเลย
โลสต็อกด้วย
ใช่
ของขาดหลังสงกรานต์อาจจะได้เจอกันโน่นเลยยาวเลย
เมน มดก็คือมด
เบิร์ดก็คือเบิร์ดเท่านั้นแล้วทุกคน
แบรนด์นี้หมดคือหมดค่ะของขาดตลาดจริงค่ะ
กดตรงไหนคะ
แม่มันเนี่ยพี่น้อง
กดตะกร้าสีซ้ายสี
บนนี่
เมารถมาเมารถมาสิบอกวิธีกด
เหลือง
ไม่ได้ขึ้นปักหมุดอยู่
เมารถมา
เออเนี่ยเอออารมณ์หนักทำถูกแล้วเออ
และเนี่ย แล้วก็คลิกว่าซื้อหรือว่าเข้าตะกร้าตัวนี้ก็ได้
เออ ตะกร้าสีส้ม
แล้วมันจะอยู่ตรงนี้
ตะกร้าสีส้ม
อยู่ซ้ายมือ
ตะกร้าแรก
แมนมันอยู่ตะกร้าแรกเลยทุกคนตะกร้า
เห็นไหม คิดภาพ
490น่ะ
สูงเลย
ทุกคนบอกว่าผิดตะกร้า490ที่ขึ้นตะกร้าแรกเลยพวกหนูปักหมุดไว้แล้ว490คือได้11สิ้น
บุเหลืออะไรที่เหมือน
อ่ะ
13
13
ผู้ใดเป็นแฟนคลับของแบบโซชูหนูบอกเลยเอาไปเลย
สั่งไม่ได้
มันแบบเวลา
แล้ว
ตะกร้านี้มีกี่ชิ้น
คนสั่งเยอะๆแล้วมันเด้งออกอ่ะ
อยากให้ทุกคนได้เซตนี้เพราะว่ามันคุ้ม
ตะกร้านี้มี11ชิ้นนะแต่มันอยู่ในนี้มันเขียนใช่ป่ะ2แถม2
ได้451 บาทไหมทุกคนส่วนใหญ่ได้411 บาทหมดเลย
แต่พี่เขาให้เนี่ย
โอ้
11 ชิ้น 490
ได้ 451 บาท
ตะกร้าที่หนึ่งได้อะไรบ้างบอกโซชูไทยแลนด์หน่อยค่ะโซชูไทย
คนที่ได้ 300
ไฟ
แลนด์ก็อยากถามแต่น้องยาดิ
โซชูไทยแลนด์นะจ๊ะก็คือ
ก็บอกว่าสั่งไม่ได้มันเด้งออกใครก็มาสั่งไม่ได้อะไรซื้อซะ
400 แม่งสื่อสา
ไม่
<laughs> มันหมดนะ
มัน เวลากดเข้าเยอะๆแล้วระบบมันเด้ง
ถ้ามาสื่อสารเนาะ
โซจูไทยแลนด์ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นแฟนคลับเขาเป็นแฟนคลับโซชูไทยแลนด์อยู่แล้วในช่องนั้นน่ะก็คือได้นะคะได้โลชั่น2นะจ๊ะแล้วก็
อ๋อ แม่ บางคนเขาได้340ถูกมากนะ
เจล5หลอดนะคะสบู่3ก้อนแล้วก็ที่สำคัญได้สครับไปใช้แบบฟรีๆเลย
สั่งไม่ได้ไปทางไม่ได้มันจะหมดแล้วไง
ใช่มัน
เหลือ 6ตะกร้าเอง
เหลือ 6ตะกร้าน่าจะหมดแล้วลูกค้า
น่าจะหมดแล้วใครยากแต่เราเบิ้ง
ญาติกันเอาเบิ้งเลยญาติกันเอาเบิ้งเด้อทุกคน
เหลือ 4 ละ 4ตะกร้าบ่หัวไผ่ที่กดได้
เหลือซี่ตะกร้าค่ะผู้ใดกดได้ก็ได้ผู้ใดกดไม่ได้ก็สอบเอานะจ๊ะหมด
คือ เดี๋ยวขอ ตรงกลางนิดนึงนะคะคือลูกค้าค่ะไม่ใช่ว่าก๊อฟไม่อยาก ขายเยอะๆนะคะตัวก๊อฟอะค่ะยิ่งโล่ยิ่งน้องอโล่ยิ่งน้องย่ามาก๊อฟยิ่งอยากขายเยอะแต่สินค้าก๊อฟไม่มีนะคะตอนนี้สินค้าก๊อฟขาดตลาดแล้ววันนี้ TikTok ก็คือขอก๊อฟมาเป็นโปร 4.4 นะคะแล้วก็เอาส่วนลดที่ก๊อฟได้มาจาก TikTok เนี่ยมา support เป็นของแถมตอนนี้นะคะสินค้ามันหมดแล้วจริงๆก๊อฟต้องกราบขออภัยด้วยขอโทษน้องย่าแล้วก็น้องอโล่ด้วยแฟนคลับด้วยหมดแล้วค่ะ
หมดจ้าหมดแล้ วเย้
ก็คือจริงๆอ่ะน้องเต็มที่มากเลยแต่ว่าอาจจะไลฟ์ได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าของหมดจริงๆค่ะหมดแล้ว
ค่ะ อ่ะทุกคนค่ะโซ
โซเอาแล้วใช่ไหม
มันยังไม่ขึ้นเลย
เอาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ
โซเอาค่ะของโซเอาแล้วค่ะ
โอ้ยหมดจริง
ขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
400 กว่าตะกร้าโอ้โห
หมดจริง
สุดยอด พี่บอลลูนกี่นาทีพี่ถึงชั่วโมงไหม
700 750 ตะกร้า
ชั่วโมงเป๊ะพอดีเลยค่ะ
ชั่วโมงโอ้โห1 ชั่วโมง700ตะกร้าฉลอง
อ่ะ นี่
แล้วตะกร้าหนึ่ง 500-600 นะพี่เพราะว่าบางคนโดนเก็บปลายทางก็มีค่าเก็บปลายทางไงพี่คือ490เนี่ยคือบริษัทจริงๆบริษัทได้750
ร้องเพลงร้องเพลง
ค่ะ
เพราะว่าส่วนลดตรงเนี้ยที่ว่ามันมีของแถมเนี่ย TikTok ก็ support พี่
ค่ะ
คือตอนเนี้ยพี่ไม่โดน 4% พี่ไม่ได้โดน
อ่า
3% ค่าคอมมิชชั่น
อ่า
พี่ได้เต็มๆพี่ก็เลยเอาเงินส่วนที่เหลือเนี่ยมา support เป็นของแถมให้ลูกค้า
เลิศ
แล้วมันก็เลยได้เยอะ
โอ้ ใช่
แต่ว่ามันหมดแล้วแหละ
หมดแล้วนะคะทุกคนหมดแล้วนะคะ
มาเอาตะกร้าต่อไปไหมล่ะเอาตะกร้าต่อไปให้หมดไหมล่ะ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่พี่บอลลูน
เหมือนแต่3 นาทีหนึ่งสาว
ร้องเพลงบ่ร้อง
เอาเหรอ
เออ
เพลงบ่ล่ะ
อ๋อ ไม่เวลาไรอ่ะของน้องเหลือเท่าไหร่
ไม่มาไม่
อ๋อ3 นาทีออกเกลี้ยงแล้วโอเคค่ะโอเค
ใช่เราเข้าไลฟ์ตอนไหน สองทุ่ม 40ตอนนี้
ร้องเพลงไหม
สามทุ่ม 48 นาทีแล้ว
อ๋อโอเคค่ะโอเคมา
อ่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังก่อนปิดไลฟ์
ไม่ขออันนี้ก่อนได้ไหมขอ
เป็น
ได้
ตะกร้าเนี้ยเหลืออยู่ประมาณ176ตะกร้าสครับ1ชิ้นอ่ะมาสครับ1ชิ้นจาก390อ่ะ 3 นาทีสุดท้ายขอหน่อยเพราะว่าน้องอุตส่าห์รับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ให้อ่ะ
ครับ ได้
ให้ทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ขายสิมา
อ่ะ ทุกคนคะตัวนี้นะคะจากราคา390 บาทจากราคา390 บาท
ราคาปกติ390นะ
ใช่เอาทางนี้ออกครับ ราคาปกติ390 บาทมื้อนี้นะคะทุกคนให้ในราคาต้นทุนเลยราคาที่มาเลย 150 บาท
ใช่ค่ะราคาต้นทุน
วันนี้ให้ราคาต้นทุน
พรีเซนเตอร์มาอย่าไปยอมค่ะลูกค้า
อ่ะ ในราคา300เอ้ยในราคา390 บาทวันนี้ให้ไปเลยนะคะ150 บาทนะคะเอาไปขัดกันเลยแต่ว่าส่วนใหญ่อะพี่ก๊อฟเขาได้กันไปเป็นเซตแล้วอะคือแถมเขาฟรีไปแล้วอะ
เนี่ย
ไม่
โอ้
แล้วรอบหลังถ้าเกิดใช้ดีต้องซื้อ 390แล้วนะถ้าไม่ซื้อรอบเนี้ย
ใช่รอบหลังต้องแบบต้อง390แล้วนะทุกคนคือขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้เหมาทั้งเซตเราไปนะคะแล้วก็ได้สครับไปใช้แบบฟรีๆแต่ใครอยาก
อ่ะ
อุ้ย
ได้เพิ่มนะคะสามารถ
ซื้อได้ 50 บาทเข้ามาซื้อได้
เราคนซื้อได้50
เอา
50 บาท
บาทด้วย
ซื้อเลย50 บาทฮัลโหล
มันมีส่วนลดได้ไหม
ใช่มันมีส่วนลด
เอาแม่ผู้ใดกดได้เท่าไหร่ทุกคนผู้ใดกดได้เท่าไหร่
มีลูกค้าบอกว่าลงเพิ่มหน่อยลงเพิ่มไม่ได้แล้วนะสินค้าหมดสต็อกเลย
<laughs> มีคนสั่ง ใช่ค่ะลงเพิ่มไม่ได้ค่ะเหลือเท่านี้นะคะ
ได้ 50ใครก็บ้านได้50หมด
หมดแล้วนะเซตใหญ่หมดแล้วค่ะ
สินค้าหมดสต็อกเลยค่ะสินค้าหมดสต็อกแล้วค่ะลูกค้า
เซตใหญ่หมดแล้วค่ะแต่ว่าสครับนะคะใครอยากได้เพิ่มนะคะสามารถกดสั่งได้เลยนะคะสามารถกดสั่งได้เลยได้50คนได้50เยอะมากพี่ก๊อฟอะไรอ่ะ
หรือบางคนได้ 30 ก็ยังมีเลยหนู
บาท
เออเออ
30 บาท
แล้วแต่บางบุคคลค่ะ
30 บาท
เอาไปเลยทุกคน
30บาท แต่ว่าถึงแห้ง30บาท
กดแม่ทุกคน150 บาทกดได้เลย
สครับตัวนี้ย่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ใช่
ใช่
อ่ะ
ยาโลยูฟิเตอร์
ให้ 2 นาทีสุดท้ายใครกดได้คือได้นะคะตอนนี้เหลือแค่150ตะกร้า
แมน
ใครกดได้คือได้นะคะ150 บาทบางคนได้50นะคะบางคนได้50 บาทเพราะฉะนั้นใครกดได้คือได้นะคะแฟนคลับของโซชูไทยแลนด์ด้วยนะคะทุกคนกดเลยนะคะในราคาจาก 390
ได้ 30 โอ้ได้30ไผ่ก็อยากซื้อทางด้วยแล้ว
โอ้ ในราคา390นะทุกคนแต่วันนี้พี่ก๊อฟให้เลย150
ให้ 30บาท
บาทแล้วได้ส่วนลดจาก TikTok อีกปังไม่ไหว ปังไม่ไหวนะคะได้30เอาแม่ทุกคนตะกร้ามันสิเบิร์ดเราได้เนี่ย
ได้ 30
มันต้องรีเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟมารีให้
นี่ มีอย่างนี้
หรือกี่ตะกร้าแล้วคะพี่ก๊อฟ
ก็เราเอาแค่เวลาเราหมดดีกว่าเพราะว่าเราต้องมีเดินทางเช้าเพราะว่าพี่กลัวเด็กๆจะไม่ไหวเดี๋ยวไว้
ใช่
เหลือ 160 ตะกร้าค่ะ
เออฝากด้วยฝากด้วยนะฝากพรุ่งนี้ด้วย
160
ทุกคนค่ะพรุ่งนี้เจอกันที่ขอนแก่นนะคะหนูร้องประมาณ6 โมง 6 โมงเนาะพี่บอล
ใช่ 6 โมง
6 โมงนะคะมาเจอกันได้ใครอยู่ขอนแก่นมาเจอกันได้นะอยู่ที่ศาลากลางนะคะเป็นโดมแอร์เป็นงานแบบสินค้าแบบมหกรรมแบบว่าของกิน
ที่ศาลากลาง
เดี๋ยว
อะไรอย่างนี้
ผมไปด้วย
ครับผมไปด้วยครับ
เออผมไปด้วยครับว่ะ
ผมขอไปน้ำแน่
อ้อนสิผมไปด้วย
อยู่บ้านก็ได้
เอออ้อนผมไปด้วยนะครับใครอยากเจอผมไปหาผมได้นะครับ
ใครอยากเจอผมไปหาผมได้นะครับที่ขอนแก่นนะครับ
ตะกร้าที่7 สั่งไม่ได้ค่ะพี่ย่าตะกร้าที่7สั่งไม่ได้เหรอคะลูกค้า
สบู่
ตะกร้าที่7ทำไมสั่งไม่ได้ลูกค้าสบู่นะคะจาก 440 เหลือแค่ 190
6 โมงเย็นค่ะ6 โมงเย็นค่ะไม่ใช่6 โมงเช้า
ไม่แน่ใจว่าสินค้ามันจะได้คือ
190 โปรห้าก้อน
5ก้อนเหลือ190แต่ตอนนี้คือพอแฟดเป็นอย่างนี้โอ้ยย่า เหลือแค่140ตะกร้าเอง
140ไง
จริงๆพี่ตกใจเลยคือเราแบบ
ใช่
140เนี่ยสครับ
140ค่ะลูกค้าจ๋า140ตะกร้าสุดท้ายค่ะสำหรับสครับนะคะ
ครับ
อ่ะให้ค่อยๆกดไปลูกค้า
ในระหว่างนี้เดี๋ยวร้องเพลง
ร้องเพลงร้องเพลง
ให้ทุกคนฟังนะคะ
เพลงใหม่เพลงใหม่
ซื้อให้แฟนเก่าบ่เซาลืมเด้อทุกคนแฟนเก่าบ่เซาลืม หนูกับบ่ใครได้ลองเด้หนูก็สิคิดเนื้อจักหน่อยลองมั้งเดี๋ยววะอังเดียวสมองก็เลือบเลย เอาท่อนฮุกแล้วกัน หักคือเก่าหักเจ้าบ่เปลี่ยนแปลงหักเจ้าแหงแพงเจ้าปานน้วยตาหักเจ้าหลายสิหักเจ้าไปจนกว่าฮอดศาสนามือฟ้าพังสลายห้อยฟังจำยังแน่นแก่นอยู่เด้ออายโดนปานใดก็ยังจำอยู่คือเก่าบุญศาสตร์นี้บ่พอสิได้เป็นคู่เจ้าแฟนเก่า ที่หาวบ่สาวลืม
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
เข้าใจแล้วว่า
เสียงอารมณ์ให้ได้ยินฟังในใจ
นักร้องเบอร์ใหญ่ๆเขาเสียงเขาคุณภาพจริงๆ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ก๊อฟก่อนเลยนะคะวันนี้ที่ให้โอกาสเราสองคนได้มาไลฟ์สินค้าคุณภาพแบบนี้นะคะโซชูไทยแลนด์นะคะทุกคน
ฝากด้วยนะสำหรับพรีเซนเตอร์แบรนด์โซชูนะคะคนใหม่
ได้ ค่ะฝากด้วยนะคะทุกคนพรีเซนเตอร์แบรนด์โซชูนะคะสครับนะคะซึ่งเป็นตัวเกลือขัดผิวที่ละเอียดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะจ๊ะในราคาที่แบบมีโปรโมชั่นสุดคุ้มให้ทุกคนตลอดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่
ขอบคุณนะครับ
support พวกเราเหมือนเดิมเลย
โอ้โหคนดูไม่ลงเลยอ่ะ
support พวกเราเหมือนเดิมเลยวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
สุดยอดสุด วันนี้สุดวันนี้สุดขอบคุณด้วยนะคะ
รักมากเลย อาโลขอบคุณพี่ๆหน่อยครับ
ขอบใจนะครับ ขอบใจหลายๆขอบคุณครับ
ส่งจูบพร้อมส่งจูบพร้อม เออ
โอ้ ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย